ทะเลาะด้วยเรื่องบาดหมางเพราะว่ามีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันครับ
การกลับมาของเหล่าซุปตาร์ขั้นเทพ Global Legends Series แมตช์ประถมฤกษ์ของโลก ปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทย เมื่อสุดยอดสเต็ปเทพในตำนาน พร้อมโชว์ลีลาฟาดแข้งในสนามอีกครั้ง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามราชมังคลาสเตเดียมหัวหมาก ทีมคานาวาโร พร้อมขุนพลขั้นเทพ จัดหนัก ทีมฟิโก้ที่มาพร้อมลูกทีมตัวพ่อของวงการ ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจ
สองประเด็นเลยนะครับวันนี้
ถูกต้องฮะ อันนั้นเรื่องไกลตัวฮะเอาเรื่องเอาเรื่องใกล้ตัวก่อนพี่บ๊อบครับเป็นศึกที่คุณกับผมต้องไปดูกัน
นะฮะ ครับ ห้าธันวาคมนะฮะ
เพราะพี่บ๊อบเพราะเพราะว่าเป็นนักฟุตบอลรุ่นที่เราโตขึ้นมา แล้วเราดูเป็นไอดอลเลยนะฮะที่เราเห็นทั้งคานาวาโรรวมไปถึงทางด้านของหลุยส์ฟิโก้ด้วยคุณผู้ชมครับ
ใช่ฮะ
ซึ่งทุกครั้งนะครับเวลาจะมีศึกใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหจะมาจริงหรือเปล่า ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าจะมาจริงหรือเปล่า แต่วันนี้ Top News ของเราได้ สิ่งสิ่งหนึ่ง Exclusive มาก ก็คือสามซูเปอร์สตาร์ซึ่งส่งคลิปมาให้กับรายการของเรานะครับ สาม คนนี้บอกว่ามาแน่นอนแล้วจะมีอีก ยี่สิบ กว่าคน สาม คนนี้ถือว่าเป็น สาม ซุปตาร์ที่ดังที่สุดที่ ห้า ธันวาคมนี้ จะมาเตะนัดสุดพิเศษที่ประเทศไทยคนแรก ก็คือทางด้านของฟาบิโอ คานาวาโร คนนี้เป็นกองหลังที่สูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซน แต่สามารถสถาปนาตัวเองเป็นสุดยอดกองหลัง number one ของโลก พาทีมชาติอิตาลีเป็นแชมป์โลกในปี สองพันหก ที่ประเทศเยอรมัน ส่วนคนที่ สอง คนนี้แฟนหงแดงปัจจุบันอาจจะคิดถึงทางด้านของหลุยส์ซัวเรสนะครับ ซึ่งก็ถูกซื้อไปบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวที่สูงเป็นอันดับที่ สาม ของโลกซัวเรสอยู่กับลิเวอร์พูลยิงไป แปดสิบ กว่าประตู แต่คนที่เป็นตำนานจริงๆ ตัวอาจจะเล็กแล้วก็จี๊ดที่สุด Michael Owen โอเว่นนี่ยิงมากกว่าซัวเรสเท่าหนึ่งยิงเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ ประตู แล้วคนที่ สาม คนนี้เป็นนักบอลฮอลแลนด์ที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยเห็นมา เล่นให้กับลีกชั้นนำในฮอลแลนด์อยู่กับ ไอแอ็กซ์ อิตาลีอยู่กับ เอ ซี มิลาน สเปนอยู่กับบาร์เซโลนาตอนเขาอายุ ยี่สิบสอง ค่าตัว สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท แล้วตลอดชีวิตเขา ซัดไป สองร้อย กว่าตุง ทั้ง สาม คนนี้ บอกว่ามาไทยแลนด์แน่นอน ห้า ธันวา
Hello guys, see you in fifth of December in Bangkok. Bye.
สวัสดีครับ Hi everyone, it's Michael Owen speaking, part of the G L S team that are visiting Bangkok on the fifth of December. Get your tickets, see you there.
Hello everybody, my name is Patrick Kluivert, uh, part of the G L S family. I wish everybody welcome to the first match in Bangkok. See you there. Bye-bye.
และก็คุณผู้ชมครับเร็วๆนี้เดี๋ยวน่าจะมีซูเปอร์สตาร์ที่เราพยายามจะติดต่อก็คือทางด้านของหลุยส์ฟิโก้นะครับนักเตะหนึ่งในล้านซึ่งเคยเล่นให้กับทั้งบาร์เซโลนารวมไปถึงเรอัลมาดริดและที่ผมประทับใจก็คือเนื่องจากเกมระดับโลกมันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยก็จะมีสองนักเตะความภูมิใจของไทยเล่นด้วยนะครับโดยทีมฟาบิโอคานาวาโรนั้นก็จะมีทางด้านของเทิดศักดิ์ใจมั่นตัวพ่อเลยฮะกองกลางของชลบุรี เอฟ ซี ส่วนหลุยส์ฟิโก้ก็จะมีกองกลาง number one เบอร์หนึ่งของเมืองทองก็คือดัสกรทองเหลาฉะนั้น ห้า ธันวาคมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับโอ้โหสองทีมนี้มาเจอกันและเดี๋ยวผมได้ข่าวมาว่าวงในกำลังคุยกันอยู่นะครับว่าปกติบอลพวกนี้เตะกันจะเตะกันชิวๆแต่เขาพยายามจะหาวิธีให้สองทีมนี้สู้กันแบบสู้ตายอ่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมีข่าวมาฝากคุณผู้ชมครับคราวนี้มาถึงเรื่องที่เขาบอกว่ายิ่งกว่าเทพคือภรรยาของเทพนะฮะอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเทนนิสเนี่ยเป็นกีฬาที่เรียกได้ว่ามีปัญหาน้อยที่สุดเพราะว่าไม่เหมือนฟุตบอลไม่มีการปะทะแต่ล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าโรเจอร์เฟเดอเรอร์นักเทนนิสสวิสมีเรื่องกับเพื่อนร่วมชาติเพราะว่าภรรยาของเฟเดอเรอร์อาจจะเชียร์ออกหน้าออกตาไปสักเล็กน้อยคือปกติเทนนิสเนี่ยในช่วงนี้นักเทนนิสกำลังจะเสิร์ฟ ก็ควรจะเงียบแต่มันก็มีประเด็นถกเถียงกันได้ว่าบางครั้งบางคนก็โหโหโหแต่พอนักเทนนิสเริ่มจะเคาะลูกเนี่ยก็เงียบแต่เงียบแบบนิดเดียวอ่ะมันเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่ามันไม่ใช่ขาวไม่ใช่ดำมันเป็นเทาๆฉะนั้นเรื่องที่เขาสองคนทะเลาะกันเพราะภรรยาเฟเดอเรอร์ไปพูดอะไร ไปหยามอะไร และเฟเดอเรอร์ว่ายังไง ทะเลาะกันหนักแค่ไหน แต่ที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูมากที่สุดก็คือจุดจบครับ มันจบยังไง สิ่งสำคัญที่สุดลิ้นกับฟันคนเจอกันมันมีเรื่องทะเลาะกันได้อยู่แล้วเพราะปัจจุบันนี้สังคมบางครั้งมองหน้ากันก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยกวนมองอะไรอ่ะมีเรื่องกันมันมีเรื่องกันง่ายครับแต่อยากให้คุณผู้ชมดูตอนจบ ว่าจบยังไง หากทุกคนจบแบบนี้ได้ โลกของเรา มันจะน่าอยู่กว่านี้อีก ล้านเท่า ทุกปัญหา ทุกคำตอบ กลายเป็นเรื่องสุดเดือดนะครับในวงการเทนนิสฮะระหว่างโรเจอร์เฟเดอเรอร์วัย สามสิบสาม มือวางอันดับสองของโลกชาวสวิสแล้วก็นักหวดเพื่อนร่วมชาติสตานิสลาฟวารินกานะครับมือวางอันดับสี่ของโลกฮะคือทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันนะครับในเทนนิสรายการ เอ ที พี World Tour Finals หรือว่ารายการที่รวมนักเทนนิสที่เก่งที่สุด แปด คนในโลกที่ประเทศอังกฤษครับโดยเฟเดอเรอร์นั้นก็แน่นอนฮะอยู่ในชุดแดงนะครับสามารถเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง เซตครับแต่หลังจากแมตช์จบมีข่าวว่าทะเลาะกันนะฮะสิบกว่านาทีทะเลาะกันเรื่องอะไรคือเป็นที่รู้กันครับเวลาเฟเดอเรอร์ไปที่ไหนก็จะมีภรรยาเมียก้าไปให้กำลังใจทุกที่และปรากฏว่าในเซตสุดท้ายนะครับวารินกาในชุดดำคู่แข่งของเฟเดอเรอร์มีโอกาสที่จะปิดเกมแต่ทำไม่ได้มันมันหงุดหงิดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็วงในก็บอกว่าภรรยาเฟเดอเรอร์มีการตะโกนอย่างประมาณว่ายังไงก็ปิดเกมสามีฉันไม่ได้หรอก วารินกาก็เลยไปฟ้องกรรมการว่าภรรยาเฟเดอเรอร์ตะโกนเสียงดังก่อนเสิร์ฟมารบกวนสมาธิมันผิดกฎอะฮะฮะทนไม่ไหวแล้วเว้ย นี่ฮะไม่เล่นครับไม่เล่นเลยฮะไม่เล่นแล้วหันไปพูดกับภรรยาเฟเดอเรอร์ว่าเฮ้ยก่อนเสิร์ฟเงียบเป็นไหม
No, stand, stand.
ภรรยาเฟเดอเรอร์แทนที่จะเงียบนะครับก็ตะโกนกลับไปว่าอย่าทำตัวเป็นเด็กขี้ฟ้องงองแงงเฮ้ย วารินกาก็หันไปพูดกับเฟเดอเรอร์ว่าเฮ้ย ภรรยาแกพูดอะไรวะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องเดือดฮะแล้วก็เมื่ออารมณ์เสียสุดท้ายวารินกาชุดดำก็แพ้ไปนะครับ แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับชาติต้องมาก่อนภรรยาฮะเพราะทั้งคู่เป็นสวิสเหมือนกันล่าสุดก็มีการโพสต์รูปทีมประมาณว่า เราสวิสเหมือนกันเราพร้อมสู้ไปด้วยกันเพื่อให้ชาติเราเป็นแชมป์เทนนิสโลกเล่นกับฟันพบกันก็เรื่องใหญ่แต่ใหญ่แค่ไหนประโยชน์ของชาติต้องมาก่อนนะจ๊ะ นี่นะคุณผู้ชมครับเรื่องนี้สอนเราอยู่สองเรื่องหลักๆก็คือ เล่นกีฬาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใจร้อน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฟิลขาด ไม่ดีแน่นอนคนที่เก่งที่สุดคือคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เย็นยิ่งเย็นยิ่งสบายยิ่งร้อนก็เหมือนกับส่งตัวเองลงไปนรก เร็วยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญที่สุดคือตอนจบฮะมันจะทะเลาะกันด้วยเรื่องที่เล็กๆหรือใหญ่ๆแต่สุดท้ายเขาบอกว่าชาติต้องมาก่อนทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาบอกเฮ้ยสุดท้ายแล้วเราสองคนชาติเดียวกันหากคนในบ้านมันยังทะเลาะกันมันจะออกไปชนะคนนอกบ้านจะเป็นแชมป์เทนนิสโลกได้อย่างไรฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หากสังคมเราและก็ทุกสังคมสามารถทำได้โลก จะเต็มไปด้วยความสงบ เป็นสิ่งที่เราทุกคนสุดยอดปรารถนา หากคุณชอบนักเตะตัวพ่อหากคุณชอบเทนนิสตัวพ่อหากคุณชอบ การจบปัญหา แบบตัวพ่อและสังคมที่พัฒนา ที ศูนย์ห้า
ไปดูอันดับหนึ่งประจำวันนี้ครับ และอันดับหนึ่งของเราในวันนี้คือ
เรื่องของภรรยาที่ทำให้นักกีฬาทะเลาะกันนะคะ
เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยจะทะเลาะกันได้ก็ต้องมีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะเป็นเรื่องเลยฮะ
ครับ
และจริงด้วยนะฮะ
แต่ดีที่เขาเห็นประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง
สุดยอดผมว่าบทสรุปเรื่องนี้ดีมากนะฮะ
ครับ
คือแม้ว่าทะเลาะกันในแมตช์และจริงๆวารินกาเขาเขาแพ้ ทั้งสองแมตช์ด้วยนะครับที่ภรรยาเขาไปทำการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้าจะต้องสู้เพื่อชาติเราไม่เคยมีปัญหาบาดหมางเราจบที่สนาม
ครับ <laughs> ครับ ชาติต้องมาก่อน
เราพูดจบแล้วก็คือจบเลย
ถูกต้อง
สุดยอดจริง